วันนี้สาวขอนแก่นมีสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มถั่วตัดมาฝากทุกคนค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวขอนแก่นด้วยนะคะ
เฮ็ด มันแซ่บ อืม พู้นน่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดซุคนจ้า สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวขอนแก่นสิพาพี่น้องไปเฮ็ดเมนู หอยแครง หอยแครงลวกแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆจ้ามานั่งกินนำกัน พี่น้องเบิ่งดู หอยแครงตัวใหญ่ใหญ่ หลังจากที่ตามหามาเนิ่นนานในที่สุดเราก็ได้กิน หอยแครงจักรพรรดิจ้ะ อันนี้สองกิโลจ้ะ ไปจ้ะ เข้าครัวไปเฮ็ดหอยแครงเนาะ เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วก็มานั่งกินนำกันเนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า
เราได้หอยแครงมาแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปขัดจะได้ขัดออกง่ายๆค่ะทุกคน หอยแครงจักรพรรดิค่ะ วันนี้ได้มาตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เลยทีเดียว แต่ความจริงไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ แต่เลือกไซส์ประมาณนี้ก็พอดีค่ะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็พักไว้ก่อนค่ะขั้นตอนนี้เราก็ไปตั้งหม้อตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปลวกหอยแครงกันค่ะ ช่วงที่เรากำลังรอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็มาล้างผักเตรียมไว้เลยค่ะ วันนี้มีสลัดนะคะ มีแตงกวา มีผักชีค่ะ แล้วก็มีสะระแหน่ มีหอมแขก มะเขือเทศ ราชินีค่ะ ทุกอย่างเราก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หม้อเดือดแล้วเราก็เอาหอยแครงมาลงลวกกันเลยค่ะ ใช้เวลาลวกไม่นานนะคะ ลวกเสร็จแล้วเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ หอยแครงเราจะได้กรอบๆค่ะ เรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำจิ้มกันค่ะ วันนี้มีทั้งพริกแห้งและพริกสดนะคะ สูตรแรกที่จะทำให้ดูคือ สูตรน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ มีพริกแห้ง พริกสดจินดา พริกขี้หนู กระเทียม รากผักชี ถั่วตัด น้ำปลา ชูรส น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บค่ะ อันดับแรกเราก็โขลกพริกก่อนนะคะ วันนี้จะทำให้ดูทั้งสองสูตรเลยทั้งซีฟู้ดและก็น้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ ตำพริกเรียบร้อยแล้วเราก็ตำกระเทียมต่อเลยค่ะ ต่อด้วยรากผักชีค่ะ ได้พริกแล้วเราก็แบ่งออกไว้เป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือเอามาทำเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ เราก็ใส่ถั่วตัดลงไปสองแผ่นค่ะ ตำถั่วตัดให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ ถั่วตัดสองแผ่นวันนี้ใช้มะนาวสองลูกค่ะ น้ำกระเทียมดองหนึ่งทัพพี น้ำปลาหนึ่งทัพพีค่ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับใครที่จดสูตรไม่ทันแนะนำให้คลิกมุมสามเหลี่ยมใต้วิดีโอด้านขวามือนะคะ จะเห็นสูตรอยู่ตรงนั้นค่ะ ได้รสที่เราชอบก็ตกแต่งด้วยใบผักชีนิดหน่อยค่ะ เสร็จสวยงาม เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันต่อค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะมีพริกขี้หนู พริกแห้ง พริกแดงจินดา กระเทียม รากผักชี มะนาว น้ำตาลปี๊บ ชูรส น้ำปลา และน้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่ปริมาณเท่าๆกันกับน้ำจิ้มถั่วเลยนะคะ หรือว่าเราปรุงตามที่เราชอบเลยค่ะ ได้รสที่เราชอบแล้วก็ตักเสิร์ฟและก็โรยหน้าด้วยใบผักชีค่ะ วันนี้ใช้วิธีการตำนะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการปั่น รับรองว่าสูตรนี้แซ่บอร่อยจริงๆค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็มาแกะหอยแครงกันค่ะ เพื่อความง่ายและสะดวกในการกินของเรา เราต้องแกะไว้แบบนี้จ้า ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน แกะหอยแครงเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือกินกันเลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ้ากับข้าวพร้อมแล้วมาเด้อบัดนี้พี่น้องมากินข้าวนำกัน มากินเมี่ยงนำกัน น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มถั่ว มีอันขนมเส้น มากินเมี่ยง แล้วก็มีเอ่อสะระแหน่ สลัด ผัก อุ๊ยหลากหลายพี่น้องจ้ามามาพี่พี่น้องแนวแก้เผ็ดข้อย พูใหญ่ๆเลยจ้าอ่อนซ่อนหลายหมากทุเรียน เอาไว้ถ้ากินแก้เผ็ดพี่น้องจ้า มา ลงมือกินกันเลยจ้าพี่น้องอืมลีลาแหน่จักหน่อยเด้อกินเมี่ยง กว่าสิตามหาหอยแครงได้ โอ้ยพี่น้อง โดนโดน อยาก หอยแครงจักรพรรดิจ้ะ ตัวใหญ่ๆอ้วน น้ำจิ้มถั่วตำเองแซ่บๆเลยจ้ะ อืม ลวกกุ้งมานำ สองสามตัว เอาลงนี่ซะเนาะ มันเคียง โอ้ยติดมือ ติดมือไปทั่ว อืม คำใหญ่ๆเลยจ้ะ เข้าได้บ่เนี่ย อืม แซ่บ อืม สุดยอด แซ่บคักแซ่บแน่ สมกับที่รอคอยมานานจ้ะทุกคน อุ้ยตัวนี้ใหญ่ค่ะพี่น้อง กุ้งพี่น้อง อืม สมอยากพี่น้อง อืม ครับ เผ็ด พอแล้วจ้ะ สุดท้ายแล้ว กินบ่เบิดดอกจ้ะสองโล เอาไปไว้แม่กินนำ ตัวสุดท้ายจ้า ขึ้นฮอดแม่อยู่ แบ่งไว้ให้แม่นำอยู่จ้ะ กินบ่เบิดดอก แซ่บ พอแล้วพี่น้อง ตบท้ายด้วยบักทุเรียนจ้ะบัดนี้ มาจ้ะ ตบท้ายด้วยทุเรียน พูใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ย ที่สุด อื้อหือ แซ่บ หอม อืม พูดนะ อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บหลาย มีแต่แนวแซ่บๆเบิ่งแซ่บน้ำหูน้ำตาสิไหล เผ็ด คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาใหม่กะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันนะเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายทุกคน